นี่คือคลิปจากช่อง 5 Minute ครับที่แย่ที่สุดที่ผมเคยเห็นมาก่อน มันมีข้อมูลเท็จ แล้วก็สิ่งที่น่าขยะแขยงสำหรับช่องที่เป็น Family Friendly เกินกว่าที่คุณจะคาดได้ ผมเจอคลิปนี้เห็ด Exotic ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน จากช่อง 5 Minute Craft vs ช่วงนี้ผมได้เริ่มศึกษาเห็ดและราเล่นๆ คือผมไม่ใช่expert นะครับ แต่ผมพอรู้ที่จะบอกคุณได้เกี่ยวกับคลิปนี้ อ๋อ แล้วถ้าคุณกินข้าวอยู่คุณกดออกก่อนแล้วกลับมาดูน่าจะดีกว่านะครับ ฮะ อย่างแรกเลย อะไรของมันวะ ไอเห็ดตัวนี้นะครับ คือชื่อวิทยาศาสตร์ของ bleeding tooth fungus ซึ่งผมมีพูดถึงในคลิปก่อนๆไปแล้ว มันเป็นเห็ดที่ปล่อยสารที่คล้ายกับน้ำยางต้นไม้จากแรงดันที่มันอยู่ข้างในตัวมัน เวลามันโตเต็มวัยมันก็ดูเหมือนเห็ดปกตินะครับ แต่จากการแค่มองดูเปล่าๆคุณก็เห็นได้เลยว่าไอตัวนี้ในคลิปนั้นอ่ะมันปลอมแน่นอน คุณยังเห็นรอยคราบสีผสมอาหารที่เขาน่าจะใช้บนเห็ดปลอมได้เลย ในธรรมชาติรอยของมันสม่ำเสมอมากกว่านะครับ ผมไม่ทราบว่าเขาทำไอตัวองุ่นเปียกๆได้ยังไงนะครับผมไม่ใช่มืออาชีพด้านองุ่นแฉะๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยคือไอตัวหนอนที่เขาวางไว้อะครับ คือมึงทำไปทำไม ผมรู้คนทำคลิปเขาเอาหนอนไปโรยเองนะครับ เพราะว่ามันไม่มีสิ่งมีชีวิตไหนในโลกที่อยากจะกิน เรียกว่า abomination ได้เลยนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น stunt นะครับ ที่พยายามจะทำให้คลิปนี้มันไวรัล เพราะว่าของน่าขยะแขยงอ่ะมันทำได้วิวเยอะมากบน YouTube นะครับ แล้วมันแย่ครับ เพราะว่าธรรมชาติมันสวยงามมากกว่าที่เราจะคาดได้ แต่เวลาคุณมาทำแบบนี้มันดึงความเชื่อถือจากประชาชนนะครับ แล้วก็แพร่กระจายข้อมูลเท็จให้กับคนที่ไม่รู้คลิปต่อไป นี่มันคืออะไร What is that ฮะ นี่มันดูเหมือนงานเปเปอร์มาเช่ที่ผมทำตอนป.2 ครับ Google บอกว่ามันคือ Coleoactis พูดยังไงก็ได้ มันคือตัวนี้ครับ ซึ่งถ้าจะเอาจริงๆแล้วผมไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าฉะนั้นขอบคุณนะครับ งานฝีมือ 5 นาที คุณได้สอนผมบางอย่าง มันไม่ถูก แต่ว่ามันคือ something ใช่ไหมครับ <laughs> Google บอกว่ามันคือเชื้อราที่หายากที่อยู่ในเท็กซัสกับญี่ปุ่น แต่ว่ามันไม่มีส่วนไหนในวงจรชีวิตที่มันเป็นสีแดง หรือว่ามันผลิตสลามล้าน 20 บาทนะครับ ลองคิดดูดิครับ ถ้าเป้าหมายของมันคือการแพร่กระจายสปอร์ ซึ่งคือเป้าหมายของเห็ดทุกตัวนะครับ ทำไมมันถึงต้องใช้น้ำเมือกที่คนยังเคลื่อนไม่ได้เลย <laughs> แต่ผมก็ชอบเพลงที่กำลังอยู่ใน background ด้วยนะครับ คือแบบระหว่างที่คนพวกนี้ได้เจอสิ่งมีชีวิตที่แบบอัปลักษณ์ที่สุดในเอกภพ เพลงมันก็ลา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 อันนี้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือเขากำลังแบบดูดน้ำมันเอาไปศึกษามั้ง คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามัน research อะไรอยู่ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เอาน้ำไปวางเองอะครับ อันนี้ทำให้ผมคิดถึงหนัง Nightcrawler นะครับ ที่ตัวละครหลัก Leonardo DiCaprio นะครับ ได้สร้างข่าวปลอมเพื่อที่จะจับกระแส แต่แทนที่จะทำอาชญากรรมนะครับ มันคือการยัดอาหารเข้าไปในพื้น เช่นในคลิปนี้นะครับ ที่เขาใช้ไส้กรอกเพื่อที่จะทำเป็น คาตรุสอาเชไลมันเป็นเห็ดที่น่าสนใจอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่หลั่งแชมพูคอลเกตอะไรแน่นอนนะครับเดี๋ยวมันไม่ใช่ มันแค่ไม่ใช่ อันนี้ควรจะเป็นเห็ดพัฟบอลนะครับ แต่ว่ามันไม่มีเลือด ในโลกจริงมันไม่มีเลือด มันเลือดไหลไม่ได้นะครับ ทางวิทยาศาสตร์แล้วนี่มันคือ bullshit นี่มันคือเห็ดกระดุมที่เขาขายในตลาดอะไร20 บาท มันหายากตรงไหนวะ นี่มันดอกไม้ นี่มันคือดอกไม้ชัดๆ แบบเขาไม่ได้พยายามด้วยซ้ำ แล้วทำไมเขาใส่หนอนลงไปในดอกไม้อีกอะ Wait a minute นี่มันไม่ใช่เห็ดนี่หว่า <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นกับต้นไม้ในต้นไม้น่าสงสารจังเลย <laughs> คุณอาจจะพูดว่าผมกำลังจู้จี้จุกจิก หรือว่าผมพยายามจะใจร้ายใส่เขานะครับ หรือคุณอาจจะบอกว่าผมแค่อิจฉา Yes คนพวกนี้กำลังเล่นสลามแล้วทรมานต้นไม้แล้วเขาได้กำไรหลายล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งผมไม่สนนะครับ ถ้ามันไม่ได้ทำร้ายหรือก่อปัญหาให้ใคร แต่นี่มันคือ misinformation นะครับ นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่คนกลัวธรรมชาติ แล้วก็แบบเคมีวิทยาศาสตร์อะไร และสิ่งที่ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรเลย เพราะฉะนั้นจำไว้นะครับ อย่าเชื่อทุกอย่างที่คุณเห็นออนไลน์ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย